สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะต้าก็จะมาพูดนะคะ ในส่วนของคนที่ได้รับเงินไปแล้วนะคะ และก็คนที่ยังไม่ได้รับเงินด้วยนะคะ ซึ่งขอพูดในส่วนของคนที่อยู่ในสถานะสีเขียวนะคะ ก็มีหลายๆท่านนะคะ มาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าได้รับเงินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับรวดเดียวเลย 3 เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงเดือน มิถุนากรกฎานะคะ ก็ได้รับรวดเดียว 15,000 บาทนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีสำหรับคนที่ได้รับเงินด้วยนะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้รับเงินหรือยังไม่ได้รับเงินนะคะ ก็ให้ท่านรอนะคะ ว่าสถานะจะเปลี่ยนไปอยู่ในสถานะสีเขียว แล้วก็รอการโอนเงินจากกระทรวงการคลังนะคะสำหรับคนที่โดนตัดสิทธิ์หรือคนที่โดน บอกว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เช่นเดิมนะคะ ก็มารอฟังว่ากระทรวงการคลังเขาจะมีแนวทางในการช่วยเหลืออย่างอื่นหรือเปล่านะคะ ในส่วนของคนที่โดนตัดสิทธิ์ไปนะคะ ค่ะ ส่วนคนที่กำลังรอเปลี่ยนสถานะนะคะ แล้วก็รอที่จะรับเงินนะคะ ก็ให้ท่านตรวจสอบสถานะของท่านนะคะ ทุกๆวันเลยนะคะ ว่าจะได้รับเงินแล้วก็จะมีการเปลี่ยนสถานะวันไหนนะคะค่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของกลุ่มที่ต้าจะพูดถึงก็จะเป็นในส่วนเปราะบางนะคะ ก็จะรวมไปถึงเด็กนะคะ ผู้สูงอายุและก็ผู้พิการนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันเลยนะคะ ว่าจะได้รับเงินกันวันไหนกันแน่นะคะ ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ก็ได้เปิดเผยถึงการจ่ายเงินเยียวยา 3,000 บาทสำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นี้นะคะ ว่าเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ก็คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้สำนักงานปลัดกระทรวงการ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะดำเนินโครงการเพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้ประชาชนซึ่งได้รับผลกระทบ โดยการจ่ายเงินโดยตรง รายละ 1,000 บาทต่อเดือนนะคะ เพิ่มเติมจากเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ เบี้ยความพิการและก็เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคม 2563 นะคะ รวมเป็นเงิน 3,000 บาทนะคะ มีจำนวนทั้งหมด 6,781,881 รายนะคะ สำหรับกลุ่มเปราะบางทั้ง 3 กลุ่มนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มเป้าหมายของพม.ที่ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่มีรายได้น้อย แล้วก็อยู่ในครอบครัวที่ประสบภาวะทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งได้รับผลกระทบจากภาวะการว่างงานนะคะ ของสมาชิกครอบครัวโดยผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 3,000 บาทสำหรับกลุ่มเปราะบางก็จะมีหลักเกณฑ์ดังนี้นะคะ หลักเกณฑ์ที่จะได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางก็คือ 1 นะคะ ต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์การช่วยเหลือเงินเยียวยาจากกลุ่มมาตรการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงการคลังนะคะ กระทรวงเกษตรกร และกระทรวงแรงงานหรือประกันสังคมนะคะ กลุ่มที่2ก็จะเป็นในส่วนของ กลุ่มที่อยู่ในฐานข้อมูลของกระทรวง ซึ่งได้รับเงินอุดหนุนรายเดือนอยู่แล้วนะคะ จึงไม่ต้องมีการลงทะเบียนในการขอรับสิทธิ์อีกนะคะ หากได้รับเงินอุดหนุนในเดือนพฤษภาคม 2563 นะคะ จากช่องทางการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารนะคะ ในรูปแบบเงินสดถือว่ามีสิทธิ์นะคะ ตามมาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยาของกระทรวง ซึ่งได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมในการจ่ายเงินเยียวยาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกระทรวงการคลังกระทรวงมหาดไทยแล้วนะคะ ทั้งนี้นะคะพม.ก็จะเร่งดำเนินการพิจารณาการจ่ายเงินเยียวยาเดือนละ 1,000 บาท 3 เดือนนะคะ คิดให้เป็น 3,000 บาทนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงเดือนกรกฎาคมจะทำการให้แล้วเสร็จในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าภายในวันที่ 20กรกฎาคมนี้นะคะ กลุ่มเปราะบางก็จะได้รับเงินในส่วนของ 3,000 บาทรวดเดียวเลยนะคะ การจ่ายเงินของกลุ่มเปราะบางก็จะแบ่งออกเป็น2ช่องทางนะคะ ช่องทางที่1ก็จะเป็นของกรมบัญชีกลาง โอนเงินช่วยเหลือเยียวยาโดยตรงไปยังบัญชีธนาคารของกลุ่มเป้าหมายที่เคยได้รับเงินอุดหนุนรายเดือนอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นบัญชีเดิมธนาคารเดิมที่มีอยู่แล้วนะคะ ช่องทางที่2ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มบัญชีกลาง โอนเงินไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ องค์กรปกครองส่วนของเทศบาลประจำที่เราอยู่นะคะ ก็จะนำเงินสดไปจ่ายให้แก่กลุ่มเป้าหมายที่ได้รับเงินอุดหนุนรายเดือนเป็นเงินสดอยู่เดิมแล้วนะคะ หากในกรณีที่ไม่ได้รับสิทธิ์หรือมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามไปที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะ ทุกจังหวัดหรือศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพม.นะคะ โดยโทรไปที่ 1300 นะคะ บริการฟรี 24 ชั่วโมงนะคะค่ะนี่ก็จะเป็นข่าวนะคะที่ตาได้นำมาอัปเดตข่าวสารให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะ ในส่วนของคนที่ได้รับเงินไปแล้ว แล้วก็คนที่กำลังรอที่จะรับเงินนะคะ ก็ในส่วนของคนที่โดนตัดสิทธิ์ไปนะคะ ก็รอฟังจากกระทรวงการคลังนะคะ ว่าจะมีแนวทางในการช่วยเหลือในมาตรการอื่นๆอีกหรือเปล่านะคะ ก็รอฟังนะคะในส่วนของ หน่วยงานนะคะ แล้วก็ มาตรการนะคะที่จะช่วยเหลืออย่างอื่นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ